ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปทำงานที่จีนวันแรกเนาะหลังจากเซี่ยงไฮ้ล็อคดาวน์มายาวนานกว่า สอง เดือนนะทุกคนเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเปลี่ยนไปไหมอะไรไงเราต้องทำอะไรเพิ่มมากมายแค่ไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ดูผมดิยาวเวอร์
วันนี้ก่อนมาทำงานนะคะ เราก็จะไปตรวจโควิดกันก่อนเพราะว่าผลตรวจใกล้จะหมดอายุแล้ว เดี๋ยวจะไปไหนไม่ได้เราไปตรวจโควิดก่อนนะคะ
เขาก็จะมีเต็นท์แบบนี้ตั้งไว้ตามพื้นที่ต่างๆแบบนี้เลย
อันนี้ต้องสแกนป่ะเธอ
ไม่ต้องต้องไปตรงนู้น ถ้าคนน้อยๆก็จะเป็นแบบนี้โล่งมากถ้าคนเยอะก็คือยาวเวอร์
อันนี้คืออะไร
ก็จะได้หลอดมาแบบนี้นะคะก็คือเป็นแบบน้ำยาตรวจ แล้วก็เดินเข้าไปตรวจแบบที่ด้านหน้าแบบนี้เลย
ที่ถึงว่าเราจะช้า
ตรวจเสร็จแล้วนะคะใช้เวลาประมาณแบบหนึ่งนาทีสามนาทีประมาณนั้นไม่เกินช่วงนี้ที่จีนก็คือตรวจโควิดกันแบบหนักมากตรวจวันเว้นวันเลยเนาะแล้วก็อยากให้แบบสถานการณ์มันกลับมาปกติสักทีเพราะว่าเราจะได้ออกไปใช้ชีวิตกันแบบสบายใจได้นั่งกินข้าวได้อยากกินอะไรก็กินเนาะ
หนึ่งนาทีไม่เกินนี้ อืมอยากถอดหน้ากากกินในร้านอยากกินบุฟเฟ่ต์
ใช่อยากกินบุฟเฟ่ต์มากๆไปทำงานกันค่ะทุกคน อันนี้ก็คือสภาพหน้าหมู่บ้านนะทุกคน ตอนนี้เซี่ยงไฮ้ร้อนมากๆแล้วอากาศประมาณแบบ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนาะ
อืมร้อนเหรอ
ร้อนมากดูแดดดิไปรษณีย์เขาก็จะมาส่งเป็นแบบ วางตรงเต็นท์แบบนี้เขาจะไม่เข้าไปส่งที่บ้านแล้ว เข้าไม่ได้
บางทีมีคนสั่งห้ามเข้า
นี่เราก็เดินมาหน้าบ้านแบบนี้นะคะ และสิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือเราต้องไปหาจักรยานเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่ขี่จักรยานเดินโคตรไกลเลย จะมีไหมนะ
เลาะดูก่อนนะไปทางนี้แทน
มาถึงที่ตรงสถานีรถไฟแล้วนะทุกคนจักรยานก็คือพรึบพรับมากเลยตรงนี้ แล้วก็ เจอเนี้ยเหมือนเมืองไทยเลยที่แบบแบกไปอย่างนี้แล้วก็ไปขาย
เข็นลากไปใหญ่เลย
ถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะ แล้วก็ก่อนเข้ารถไฟเราต้องสแกนโค้ดเนี้ย เนี่ย อันนี้ก็คือโค้ดที่เราต้องสแกนเวลาแบบว่าเข้าห้างเข้ารถไฟอะไรแบบนี้มันจะขึ้นเหมือนแบบเราตรวจโควิดภายในแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเพราะว่าช่วงนี้เซี่ยงไฮ้เขาให้ตรวจโควิดแล้วก็ต้องใช้เจ็ดสิบสองชั่วโมงเพื่อสามารถแบบไปสถานที่ต่างๆได้ รถไฟโล่งมาก คนเขาหายไปไหนกันหมดนะ ทำไมสถานีคนโล่งขนาดนี้ล่ะทุกคน นี่คือเขากลับมาทำงานกันแล้วหรือเปล่า หรือเขายังทำงานที่บ้านอยู่หรือว่า
อืม
ออกมาจากสถานีแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ต้องมาตามล่าหาจักรยานต่อ นี่ทุกคนจักรยานเต็มเลย ตึ๊ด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  รีบแล้วเพราะว่าสาย <laughs> ไปจ้า
ครับ
อ้าว นี่นะคะ สแกนแล้วมันก็ปึ๊บมาแบบนี้ก็ใช้ได้เลย
ทำงานเตรียมตัวทำงาน
ใช้เสร็จแล้วก็ต้องล็อกแบบนี้ แย่ แล้วก็เดินไปที่ออฟฟิศกัน ตอนก่อนเข้าเขตออฟฟิศก็ต้องมีสแกนของอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปรษณีย์ที่มาส่งก็จะมาส่งหน้าออฟฟิศแบบนี้ เขาจะไม่เข้าไปข้างในนะคะ นี่ต้องมาสแกนอีโค้ดนี้อีกแล้ว มือถือช้า
ช้าโคตร
นี่แล้วก็โชว์เขาดู แล้วก็เดินเข้าไป วัดอุณหภูมิอีกสักรอบ ตอนนี้นะคะ เข้ามาด้านในที่จะทำงานแล้ว หมายถึงว่าเข้ามาด้านในออฟฟิศแล้ว ใช่ไหม เออ เข้ามาด้านในเขตออฟฟิศแล้ว เขา
เช็คออฟฟิศยัง
เออ แล้วก็ต้องติดเข้าออฟฟิศอีก อ๋อ <laughs> ตอนนี้นะคะ อยู่ที่เซี่ยงไฮ้อะ
ขอบคุณ
มันต้องแบบว่าสกงสแกนอะไรหลายอย่างมาก เหมือนแบบ เข้าที่หนึ่งก็ต้องสแกน เข้าที่หนึ่งก็ต้องสแกน โชว์เขาทุกอย่างนะ แล้วก็ก่อนมาทำงานอ่ะ เราต้องมาตรวจโควิดด้วยนะ ตอนเนี้ยคือเราต้องตรวจโควิดแบบวันเว้นวันเลยอะ เพื่อที่จะให้ผลแบบโควิด แสดงว่าเรามีผลตรวจโควิดเป็น negative ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงถึงจะเข้าที่ต่างๆได้ แล้วก็เดี๋ยวเราวิ่งไปทำงานกันค่ะ ก่อนเข้าออฟฟิศก็ต้องสแกน นี่ก็คือสภาพโต๊ะ
เป็นสแกน
โอ้ my god
สแกนโค้ดคืออะไร
นี่เพื่อนร่วม เพื่อนร่วมโต๊ะ เพื่อนข้างๆ ลุยส์ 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 <laughs> พักกลางวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อข้าวกัน ด้วยระยะทางที่ ไกลพอตัวอยู่ เพราะว่าประตูมันปิด มันเปิดแค่ประตูเดียวเนาะ
นี่แต่ตรงนี้ก็เปิดแล้วนะ
และแดดก็คือแรง
ตรงนี้เปิดกินปกติแล้ว
ร้านก็จะมีแบบว่าเปิดกินด้านนอกได้แล้วนะคะ ตอนเย็นๆก็จะมีแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยมานั่งกินตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
อืม แต่โซนนี้ฝรั่งเยอะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นแบบว่าย่านใจกลางเมืองอะเนาะ ย่านคนแบบ ย่านฝรั่งอะอะ
ย่านออฟฟิศแต่ก็ออฟฟิศแบบฝรั่ง
แล้วก็แดดตอนนี้ก็คือร้อนมาก ไม่ไปเลยจ้าอย่าไปกินข้าวกัน ตอนนี้เหมือนคนที่เซี่ยงไฮ้ก็จะกลับมาใช้ชีวิตกันแบบ ปกติแล้วเนาะ
เกือบละ
เกือบปกติแล้วแต่ร้าน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ร้านตัดผมแถวบ้านก็คือปิดทุกคนดูผมยาวแบบยาวมาก
เฮ้ยแต่ตรงนี้เปิดว่ะเห็นมีป้ายหมุนหมุนหมุนอยู่
เพราะว่าร้านตัดผมแถวบ้านปิดเพราะว่ามันแบบว่าอาทิตย์ที่แล้วเหมือนมันมีคลัสเตอร์ที่แบบ คลัสเตอร์ร้านตัดผมอ่ะ มันมีช่างตัดผมติด ติดโควิดสามคนแล้วเหมือนแบบว่าตัดผมไปให้ลูกค้ากว่าห้าร้อยคนใช่ปะมันก็เลยโดนสั่งปิดหมดเลยแล้วเขตที่อยู่บ้านอ่ะ ตัดผมไม่ได้ก็เลยโดนปิด แล้วผมก็ยาวแบบ ยาวในยาว
ตรงนี้ถือว่าเขตไหนทำไมเปิดมาแล้ว
นี่ไงเขาไม่ให้นั่งหน้าร้านใช่ปะเขาก็เลยนั่งแบบ นั่งข้างหน้านี่แม่มเลย นี่คือร้านข้าวที่เรามาสั่งนะคะ
อืม
แต่ก่อนเข้าอ่ะก็ต้องแบบสแกนโค้ด อยู่ดี
เหมือนเดิม
แต่ก่อนก็คือจะนั่งแบบด้านในอย่างนี้เต็มแล้วก็ชั้นสองตอนนี้ก็คือนั่งไม่ได้ นี่อาหารน่ากินไหม อืม เขาก็จะตักใส่กล่องให้แบบนี้ ได้ข้าวแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเดินกลับไปกินที่ออฟฟิศเหมือนเดิมเพราะว่ามันนั่งกินไม่ได้ ไป แถวออฟฟิศก็จะมีจุดตรวจโควิดแบบนี้ด้วยนะคะ มันก็จะเป็นการตรวจโควิดทางปากนะทุกคนเอา คิว อาร์ code มาแล้วก็สแกนก็ตรวจได้เลยไวมากช่วงนี้นะคะ ซื้ออะไรคะ
รู้สึกว่าช่วงนี้วิตามินน้อยเลยสิ
ไป นี่ก็จะมี Family Mart อยู่แถวนี้ จ่ายเงินด้วยตัวเองนะคะ เสร็จแล้ว
เร็วมาก
นี่ก็เดินมาพร้อมเพื่อนคนจีนนะคะ เป็นเด็กแก๊ง แล้วก็เขาก็คุยแต่ภาษาจีนเนาะ <laughs> นี่คือข้าวกลางวันแล้วนะคะ ก็มานั่งกินหน้าคอม
อะไร
อร่อยไหม <laughs>
อืม ต้องฝึกใช้ตะเกียบนะทีนี้
เออ อยู่นี่ต้องฝึกใช้ตะเกียบมาทุกคน เขาไม่ได้มีช้อนให้ เลิกงานแล้ว แล้วก็มีฝรั่งมานั่งกินที่ร้านเต็มเลย กลับบ้านกันค่ะ ตอนเลิกงานแถวออฟฟิศก็จะมีแบบฝรั่งนั่งเต็มเลยทุกคน หลายๆร้านเขามานั่งแบบนั่งกินบงกินเบียร์กันเต็มเลย แล้วก็ได้เลิกงานตอนนี้นะคะ ฟ้าสว่าง ถือว่าเป็นบุญเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เลิกงานตอนฟ้าสว่าง แล้วพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรวจโควิดกันอีก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดอายุแล้วเราต้องไปตรวจโควิดตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาสแกนเข้าหมู่บ้านอีกนะคะ
ถึงบ้านแล้วตอนนี้
เข้ามาแกนอันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปเอาไปรษณีย์กันนะคะ แล้วก็เข้าบ้านไปกินข้าวดีกว่า ไปแล้วทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย